ในโลกของอนิเมะดูจะเป็นโลกที่สามารถทำอะไรก็ได้ตามใจนึก ซึ่งสิ่งที่ในโลกอนิเมะมีแต่ในโลกความเป็นจริงไม่มีนั่นก็คือ พลังพิเศษ หรืออาวุธพิเศษที่มีอยู่อย่างล้นหลาม สิ่งเหล่านั้นก็ได้ช่วยเติมเต็มจินตนาการหรือความฝันของใครหลาย ๆ คน แต่ว่าก็จะมีพลังพิเศษกับอาวุธบางอย่าง ที่มีความรุนแรงมากกว่าพลังพิเศษและอาวุธอื่น ๆ ในเรื่อง ซึ่งมันก็มักจะมาพร้อมกับสิ่งที่เหมือนจะเป็นคำสาปที่จะทำให้ผู้ใช้หรือคนรอบข้าง ต้องเจ็บปวดไปกับมัน และวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปพบกับสิ่งเหล่านั้นกัน ถ้าท่านผู้ชมทุกท่านพร้อมแล้ว ก็ไปกันเลย อันดับที่ 10 โล่ในตำนานจากเรื่อง The Rising of the Shield Hero ผู้ที่ถือครองโล่ในตำนานก็คือนาโอฟุมิ การที่มันเป็นถึงโล่ในตำนาน ก็ทำให้มันนั้นมีพลังป้องกันที่สูงเอามากๆ แต่พวกอาวุธในตำนานเหล่านี้ ก็จะทำให้ผู้ถือครอง ไม่สามารถที่จะใช้อาวุธประเภทอื่นได้เลยนอกจากมัน นั่นจึงทำให้นาโอฟุมิใช้ได้เพียงแค่โล่ในตำนานอันนี้เท่านั้น นอกเหนือจากนั้นมันยังทำให้นาโอฟุมิโดนดูถูกว่าเป็นผู้กล้าที่กระจอกมากที่สุดในกลุ่ม เพราะว่าเขาไม่สามารถทำอะไรได้เลยนอกจากการป้องกัน มากไปกว่านั้นด้วยการที่โล่ในตำนานนั้นมีพลังที่สูงส่ง จึงทำให้ผู้ใช้ต้องมีพลังที่มากพอสมควร ถึงจะสามารถใช้มันได้ ถ้าเกิดว่าผู้ใช้มีพลังที่ไม่มากพอ ผู้ใช้ก็อาจจะโดนโล่นี้กลืนกินพลังไปจนหมด อันดับที่ 9 อัตลักษณ์ชูการ์รัชจากเรื่อง My Hero Academia ผู้ที่ครอบครองอัตลักษณ์ชูการ์รัชก็คือซาโต เมื่อซาโตได้ทำการบริโภคน้ำตาลเข้าไป 10 กรัม ตัวของเขานั้นก็จะมีพลังและความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นมาถึง 3 นาที ถึงแม้ว่าการบริโภคน้ำตาลเข้าไปนั้นจะเป็นเรื่องที่ง่าย แต่การที่ต้องกินน้ำตาลบ่อยๆทุกวันทุกวันนั้น มันดูจะเป็นเรื่องที่น่าเบื่อเป็นอย่างมาก นั่นจึงทำให้ซาโตปรับเปลี่ยนและประยุกต์ใช้โดยการกินขนมหวานเข้าไปแทน ถึงแม้ว่าอัตลักษณ์ชูการ์รัชนั้นจะเป็นอัตลักษณ์ที่ง่ายต่อการใช้งาน แต่ถ้าซาโตได้รับปริมาณน้ำตาลมากจนเกินไป ก็จะทำให้เขาเกิดอาการมึนหัว และไม่สามารถทำอะไรต่อได้เลย อันดับที่ 8 สแตนจากเรื่องโจโจ้ ผู้ที่ครอบครองสแตนจะสามารถเรียกพลังที่เป็นจิตวิญญาณออกมาจากตัวได้ ซึ่งสแตนก็ถูกมองว่าเป็นพลังที่น่าสนใจ และเป็นพลังที่น่าหามาไว้ในครอบครอง แต่ก็ดูเหมือนว่าจะมีสแตนบางตัว ที่ไม่ได้เกิดมาเพื่อการต่อสู้โดยเฉพาะ และสแตนบางตัวก็ดูจะไม่ค่อยสนใจในคำสั่งของผู้ใช้เลยแม้แต่น้อย ดังนั้นการที่จะมีพลังสแตนก็เหมือนจะเป็นการเสี่ยงอย่างหนึ่ง ว่าคุณนั้นจะได้สแตนออกมาเป็นแบบไหน ถ้าเกิดว่าคุณได้สแตนที่ดี มันก็จะแจ่มมากๆในการต่อสู้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณได้สแตนที่ไม่ค่อยโอเค มันก็จะเป็นแค่พลังสแตนที่คุณสามารถเรียกออกมาได้ก็เพียงเท่านั้นซ้ำร้ายที่สุดสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบการต่อสู้แต่ดันมีพลังสแตนก็คือผู้ใช้สแตนจะทำการดึงดูดผู้ใช้สแตนด้วยกันเอง และเวลาที่ผู้ใช้สแตนมาเจอกัน ก็มักจะเกิดเรื่องราววุ่นๆอยู่เสมอ อันดับที่ 7 ไททันจากเรื่อง Attack on Titan ไททันนั้นมีขนาดโตที่ใหญ่ และมีพลังทำลายล้างที่สูงมากๆ การที่จะได้กลายเป็นหนึ่งใน9ไททันตัวหลักนั้น อาจจะถูกมองว่าเป็นความฝันของใครหลายๆคน เพราะมันจะทำให้คุณกลายเป็นคนที่มีอำนาจและชื่อเสียงอย่างมากในเมือง แต่โดยพลังในการแปลงร่างเป็นไททันก็จะทำให้ชีวิตของคุณนั้นสั้นลงเป็นอย่างมาก และคุณก็จะกลายเป็นอาวุธที่ต้องทำตามคำสั่งของพวกชนชั้นสูง อันดับที่ 6 เนตรวงแหวนจากเรื่อง Naruto ผู้ที่ครอบครองเนตรวงแหวนก็คือ ตระกูลอุจิฮะ ในโลกของนินจา ผู้ที่เกิดมาพร้อมกับพลังขีดจำกัดทางสายเลือด มักจะถูกหวาดกลัวจากคนรอบข้าง และถูกใช้เป็นอาวุธ ความสามารถเบื้องต้นของเนตรวงแหวนก็คือ การอ่านทิศทางการโจมตีของคู่ต่อสู้ มองการร่ายคาถาได้อย่างสมบูรณ์แบบ และสามารถก๊อปปี้นำมาใช้ได้ การใช้ภาพลวงตา การมองจักระคู่ต่อสู้ และอื่นๆอีกมากมาย มากไปกว่านั้นเนตรวงแหวนยังสามารถพัฒนาไปในขั้นต่อไปก็คือ เนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผา จึงทำให้สามารถใช้วิชาคาถาที่มีความรุนแรงมากกว่าเดิมหลายเท่า แต่การที่จะเปิดใช้เนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาได้นั้น ก็ต้องแลกมากับอะไรที่ใหญ่หลวงเป็นอย่างมาก ซึ่งนั่นก็คือ การที่ผู้ใช้เนตรวงแหวนต้องฆ่าคนใกล้ชิดหรือว่าคนสนิทนั่นเอง แต่การใช้พลังจากเนตรวงแหวนที่มากเกินไป ก็อาจจะทำให้ตาของผู้ใช้ต้องบาดเจ็บเป็นอย่างมาก หรืออาจจะทำให้ตาบอดเลยก็ว่าได้ แต่มันก็ยังมีทางออกอยู่ก็คือ การที่ผู้ใช้ต้องนำเนตรวงแหวนจากพี่น้องสายเลือดเดียวกันมาเปลี่ยน และนั่นก็จะทำให้เกิดเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาชั่วนิรันดร์แน่นอนว่าการที่จะได้พลังแต่ละขั้นมานั้น ต้องผ่านเรื่องราวเจ็บปวดต่างๆ นานามากมาย จึงทำให้ตระกูลอุจิฮะดูจะเป็นตระกูลที่มีเรื่องต้องเสียใจบ่อยเป็นอย่างมาก อันดับที่ 5 วาจาคำสาปจากเรื่องจูจุสึไคเซนผู้ใช้วาจาคำสาปนั้นมีชื่อว่าอินุมากิ โดยพลังของวาจาคำสาปจึงทำให้อินุมากิใช้ชีวิตค่อนข้างจะลำบาก เพราะเขาจะไม่สามารถใช้คำปกติทั่วไปพูดคุยกับผู้คนได้ เนื่องจากในทุกคำพูดของอินุมากิจะมีพลังไสยเวทใส่อยู่ จึงทำให้เวลาที่อินุมากิพูดมักจะอยู่ในรูปแบบของชื่ออาหาร เวลาที่พูดว่าแซลมอนจะแปลว่าใช่ เห็นด้วย หรือความหมายในเชิงบวก เวลาที่พูดว่าปลาแห้งจะมีความหมายว่าไม่ ปฏิเสธ และเชิงลบ เวลาที่พูดว่าผักกาดดอง จะแปลว่าเป็นอย่างไรบ้าง เวลาที่พูดว่าทูน่าแปลว่ากำลังตั้งใจ ส่วนคำว่าทูน่าทูน่าแปลว่ามาดูสิดูสิ และเวลาที่อินุมากิจะพูดโจมตีใส่ศัตรู ถ้าเกิดว่าศัตรูนั้นแข็งแกร่งกว่าเขามาก ก็จะทำให้อินุมากิมีอาการเจ็บคอเป็นอย่างมาก หรือวาจาคำสาปอันไหนที่มันดูจะมีความรุนแรงมากจนเกินไป แล้วอินุมากิรับพลังนั้นไม่ไหว ก็จะทำให้อินุมากินั้นโดนวาจาคำสาปของตัวเอง อันดับที่ 4 กู จากเรื่องโตเกียวกู หากกล่าวว่ามนุษย์คือผู้อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารแล้ว สิ่งที่คอยสร้างสมดุลเพื่อไม่ให้มนุษย์มีจำนวนมากจนเกินไปก็คือ กูนั่นเอง กูเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทกินเนื้อไม่ต่างจากสัตว์กินเนื้อประเภทอื่นๆ เพียงแต่อาหารของกูนั้นก็คือมนุษย์ และเป็นอาหารเพียงไม่กี่อย่างที่พวกกูสามารถกินและรับรู้ถึงรสชาติได้ กูนั้นมีลักษณะรูปร่างภายนอกเหมือนกับมนุษย์ปกติทั่วไปทุกประการ และถ้าอยู่ท่ามกลางมนุษย์จำนวนมาก ก็คงจะไม่สามารถแยกออกได้เลยว่าใครเป็นมนุษย์ใครเป็นกู พวกกูจะมีพลังที่สูงมากกว่ามนุษย์ปกติทั่วไปอยู่หลายเท่า มากไปกว่านั้นก็คือพลังในการฟื้นฟูตนเอง และพลังต่างๆนานาที่คุณอาจจะไม่คาดคิด อันดับที่ 3 ผลไม้ปีศาจจากเรื่อง One Piece ในโลกของโจรสลัดที่ทุกคนได้ออกไปท่องโลกกว้าง การที่จะอยู่รอดในทะเลให้ได้ ก็คือคุณต้องมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก และในเรื่องของพลัง บางคนก็เลือกที่จะฝึกฝนตนเอง แต่บางคนก็เลือกที่จะได้รับพลังจากผลไม้ปีศาจ เพราะว่าพลังจากผลไม้ปีศาจจะทำให้บุคคลเหล่านั้น มีความได้เปรียบในการต่อสู้มากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพลังของผลไม้ปีศาจก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้ด้วยเช่นกัน ว่าผู้ใช้นั้นจะมีความสามารถในการพลิกแพลงมันมากแค่ไหน นั่นจึงทำให้ผลไม้ปีศาจนั้นเป็นที่ต้องการของพวกโจรสลัดเป็นอย่างมาก แต่ข้อเสียของผลไม้ปีศาจก็คือ การทำให้ผู้ใช้ไม่สามารถว่ายน้ำได้ และจะอ่อนแรงลงเป็นอย่างมากเมื่อเจอกับน้ำทะเล อันดับที่ 2 พลังฟื้นชีวิตจากเรื่อง Re:Zero รีเซ็ตชีวิต ฝ่าวิกฤตต่างโลก พระเอกอย่างซูบารุมีความสุดเจ๋งในการฟื้นคืนชีวิต ซึ่งมันก็คือการกลับไปจุด checkpoint ก่อนที่เขาจะตายนั่นเอง ถึงแม้ว่ามันจะเป็นพลังที่ทำให้คุณสามารถใช้ชีวิตได้แบบไม่ต้องคิดอะไรมาก แต่ถ้าคุณต้องเจอกับศัตรูที่มีความแข็งแกร่งจนคุณไม่สามารถเอาชนะได้ แล้วคุณต้องตายซ้ำๆอยู่แบบนั้น มันก็จะทำให้คุณดำดิ่งลงสู่ห้วงความผิดหวังและซ้ำซาก อันดับที่ 1 พลังจิต จากเรื่องไซคิหนุ่มพลังจิตอลเวง ไซคิคุซุโอะนักเรียนมัธยมปลายผู้มีพลังจิตมาตั้งแต่กำเนิด แต่เขาก็พยายามปกปิดมันเอาไว้ เพราะว่าไม่ค่อยอยากให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับชีวิตเขามากสักเท่าไหร่ การมีพลังจิตอาจจะทำให้เราดูเป็นคนที่เจ๋งมากๆในสังคม แต่ก็ด้วยพลังนี้เหมือนกัน ที่ทำให้ชีวิตของคุซุโอะนั้นดูน่าเบื่อไปเลย เพราะว่าเขานั้นมักจะรู้อะไรก่อนคนอื่นๆเสมอ นั่นจึงทำให้ชีวิตของคุซุโอะนั้นดู perfect และไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเอาซะเลย เพราะไม่ว่าจะเจอกับปัญหาอะไร คุซุโอะก็สามารถที่จะใช้พลังจิตแก้ไขปัญหานั้นได้อย่างง่ายดาย จึงทำให้คุซุโอะนั้นดูเป็นคนที่เอื่อยเฉื่อยกับการใช้ชีวิต เป็นยังไงกันบ้างครับกับพลังที่สุดยอดมากๆในอนิเมะแต่ละเรื่อง ที่มาพร้อมกับสิ่งที่เหมือนจะเป็นคำสาป และถ้าท่านผู้ชมคิดว่ามีพลังอันไหนอีกที่ทำให้ผู้ใช้ต้องเสียสละอะไรบางอย่างไป ก็สามารถคอมเมนต์พร้อมอธิบายข้อมูล และผมจะไปตามอ่านอย่างแน่นอน ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe และสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้อีกเช่นเคย สำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะดูวิดีโออื่นๆ ก็กดเข้าไปที่ playlist ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่วันหน้า วันนี้ สวัสดีครับ